สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีกุมนะคะ ประจำเดือนเมษายนนะ 2567 เนาะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคมนะคะ และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 มกราคมถึง 19 กุมภาพันธ์นะ ใครที่ตรงกับลัคนาราศีกุมวันเกิดไทยวันเกิดตะวันตกที่แม่หมอระบุเนี่ยคุณสามารถที่จะเข้ามารับฟังรับชมได้นะคะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ ดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ เรามาดูดีกว่า คนลัคนาราศีกุมในเดือนเมษายน คุณจะมีเรื่องราวชีวิตเป็นอย่างไรบ้าง มีนาเมษาพฤษภามิถุนาให้ระมัดระวังเกี่ยวกับภัยพิบัติทางน้ำและแผ่นดินไหวและฟืนไฟนะคะ เผื่อเดือนเมษาน้ำอาจจะเยอะนะคะ มาดูดีกว่าคุณจะมีเรื่องราวชีวิตเป็นอย่างไรบ้าง The Judgment มาเลยโอ้ยจบสิ้นบ่วงกรรม เดือนนี้เป็นเดือนที่เบื้องบนและเบื้องล่างจะพิพากษาคุณนะคะ เขาจะเอาชะตาของคุณนะเจ้าที่เจ้าทางของคุณเนี่ยอาจจะเอาเขาอาจจะจดชีวิตประจำวันของคุณอะคุณทำดีมากี่อย่างทำไม่ดีกี่อย่างคิดไม่ดีกี่อย่างขอพรไว้กี่อย่างทำอะไรไว้กี่อย่างเนี่ย สิ่งที่เขาบันทึกเอาไว้เนี่ยค่ะ เขาก็จะเอาไปรายงานต่อเบื้องบนสภาสวรรค์ แล้วก็เอาไปรายงานต่อนรกภูมิ แล้วนรกภูมิและเบื้องบนสวรรค์น่ะเขาก็จะเรียงคิวนะเขาก็จะมีลำดับอะค่ะว่า พิพากษาถึงใครส่วนไหนถึงใครเขาก็จะเวียนเป็นแผนกแผนกเป็นส่วนส่วนส่วนไป เดือนเนี้ยถึงคิวคุณแล้วค่ะ <laughs> ดีใจถึงคิวแล้วเพราะ ชีวิตคุณมันเจอเรื่องที่มัน อึดอัดเรื่องที่มันเขาเรียกว่าสุดๆต้องบอกว่าสุดๆมาพอสมควรเนาะ คนที่เปิดมาเจอ The Judgment อะแสดงว่าก่อนหน้านั้นอะคุณคิดถึงชีวิตที่อยู่ในนรกภูมิอะแล้วโดนลงโทษอะตั้งแต่ขุมที่1ขุม2ขุม3ขุม4มาจนถึงขุมที่18อุ้ยกำลังจะถูกพิพากษาให้หลุดจากนรกอะ คุณคิดดีว่าก่อนหน้านั้นอะชีวิต ต้องทุกข์ระทมทรมานขมขื่นวิบากหนักขนาดไหน นะถ้าเล่าเท้าความไปนะคงจะเยอะเพราะชีวิตแต่ละคนมันก็คงจะมีเรื่องราวที่สาหัสสากรรจ์ ไม่ได้แตกต่างกันมากมายนะ แต่เมื่อเดือนนี้ The Judgment ขึ้นมาคุณก็สบายใจได้แล้วค่ะ เหมือนกับโล่งใจโอ้ยในที่สุด ฉันก็ได้ถูกพิพากษาเสียทีว่าฉันจะหลุดพ้นโทษกรรมนี้แล้วนะเห็นไหมคนออกมาชัยโยโหหิ้วอ่ะ คุณจะหลุดพ้นจากบ่วงกรรมแล้วถูกพิพากษาให้จบสิ้นกรรมแล้วบททดสอบในชีวิตของคุณมันจะจบแล้วมันจบแล้ว นะ นี่แหละค่ะคือความโชคดีเขาเรียกว่ากรรมหมดบุญกำลังจะมา บุญต่อจากเนี้ยที่คุณสร้างอะไรไว้เยอะแยะมันก็จะมาตามลำดับเพราะว่ากรรมคุณได้ใช้ไปหมดแล้วไง แล้วก่อนหน้านั้นกรรมมันหนักขนาดไหนก็แต่ละคนละค่ะกากบาทกลางฝ่ามือเยอะขนาดไหนก็กรรมเยอะขนาดนั้น ยิ่งเยอะกรรมยิ่งแยะนะ มันไม่ใช่ว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือทุกคนเกิดมาจะโอ้โหร่ำรวยเป็นเศรษฐี โอ้โหมีความสุขบรรลุอรหันต์ทุกคนไม่ใช่ มันหมายถึงคุณเกิดมาต้องฟันฝ่าวิบากกรรมและบททดสอบอย่างหนักหน่วงเพื่อการปล่อยวางเพื่อการสั่งสมบุญนะคะ ส่วนจะรวยไม่รวยก็อยู่ที่คนหนึ่ง <laughs> อยู่ที่ดวงชะตาแต่ละคน The Temperance ขึ้นมาสุดยอดหลังจากจบสิ้นกรรมแล้วชีวิตคุณจะมีการพลิกผันครั้งสำคัญ การเปลี่ยนแปลงแบบสุดขั้วมีการเปลี่ยนแปลงแบบสุดขั้วในชีวิตนะคะ5ดาบมา ไม่ต้องท้อแท้ไม่ต้องสิ้นหวังนะคะ7ดาบ โอ้เล่าอดีตซะขมขื่นเลยนะ4เหรียญเนี่ย เห็นไหมอดีตของคุณน่ะ ถ้าพูดถึงความรู้สึกนะแม่หมอมองว่าใจคุณเนี่ยมันเหมือนกับโดนหอกร้อย ร้อยด้ามอะ พุ่งทะลุหัวใจคุณจนหัวใจคุณพรุนไปหมดแล้วล่ะค่ะ มันน่าจะแตกสลายไปตั้งนานหรือเปล่า คือโคตรจะเสี่ยงความรู้สึกโคตรจะท้อแท้โคตรจะเฟลโคตรจะสิ้นหวังโคตรจะแย่ในความรู้สึกอยู่ตรงนั้นมันปะทะมาหมดแล้ว เจอแต่คนไม่จริงใจเจอแต่คนหลอกลวงเจอแต่คนโกงเจอแต่คนขี้เหนียวเจอแต่คนเอาเปรียบเจอแต่คนใส่ร้ายใส่ความเจอมาหมดทุกอย่างพูดง่ายๆ ชีวิตเขาเรียกว่าผ่านมา7ย่าน8น้ำนะ ผ่านมาหมด ทุกอย่างของคน คนนี้เลวขนาดไหนคนนั้นชั่วขนาดไหนมาถามคนนี้คุณผ่านมาหมดเลย ครอบครัวอึดอัดขนาดไหนเจอคนแบบเอารัดเอาเปรียบขนาดไหนมาถามคนนี้ <laughs> คุณผ่านมาหมดแล้วประมาณนั้นนะคะเขาเรียกว่าเป็นปรมาจารย์แห่งความทุกข์ <laughs> ฟังดูเหมือนจะมันจะดีดีนะปรมาจารย์แห่งความทุกข์ เจอเรื่องราวความทุกข์และพิษภัยของคนอสรพิษของคนในทุกๆรูปแบบมาหมดแล้ว เขาเรียกว่าผ่านจนครบ18ด่านจนจะเข้าสู่อรหันต์นะประมาณนั้นนะคะคือในชีวิตของคุณดูจะบททดสอบโคตรเยอะเลยเนาะ คุณดูตามหน้าไพ่สิ5ดาบ5ดาบเนี่ยแม่หมอ โคตรจะไม่ชอบเลยอ่ะ มันเป็นความรู้สึกที่แบบเราไม่ผิดอ่ะ แต่เราโดนใส่ความที่ผิด เราโดนแบบ ยัดเยียด โดนแบบใส่ความให้ต้องออกจากงาน โดนดูหมิ่นทั้งที่เราไม่ผิดอ่ะ มันเป็นความรู้สึกแบบนี้ค่ะ ใน5ดาบเนี่ยนะ เนี่ยโดนคนแบบหลอกลวงหักหลัง ปลิ้นปล้อน ฉ้อโกง แทงข้างหลัง ชีวิตเจอแต่คนไม่จริงใจนะ เนี่ยชีวิตติดแงกติดแงกมาทุกรูปแบบ ไม่เป็นไรค่ะ คุณผ่านเขาเรียกว่าคุณผ่านขุมนรกมาได้ทุกขุมแล้วไง คุณถ้าใครจะถามว่านรกขุมไหนเป็นแบบไหนมาถามคุณค่ะ คุณผ่านมาหมดแล้ว นะ คนที่ผ่านมาได้ขนาดเนี้ยย่อมเป็นคนที่มีความแข็งแกร่งนะคะ ทั้งกายและจิตใจเนาะ แต่เอานาไม่ว่าอดีตคุณจะผ่านอะไรก็ตามเดือนนี้เดือนแห่งการพลิกชีวิตคุณครั้งใหม่ จากหน้ามือเป็นหลังมือ พลิกจากเหวไปสู่ฟ้าอะประมาณนี้ดีกว่าเนาะ เงินทองก่อนหน้านั้นไม่ต้องพูดกับคุณ ใช้แบบกระเม็ดกระแหม่มากมากคือใช้อย่างโคตรจะประหยัดมัธยัสถ์มากอะ เนอะแล้วเห็นไหมดี อาจจะโดนเขาโกงเงินจนหมดทรัพย์สินหมดเนื้อหมดตัวก็ได้หรือเปล่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันเป็นวิบากกรรมเก่าที่คุณต้องชดใช้กรรมเขา เพราะ The Judgment กับ The Temperance มามันบ่งบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้คุณไม่มีวันจะหนีพ้น มันเป็นกรรมเก่าของคุณที่คุณลงมาเกิดในชาติภพนี้เพื่อที่จะขอชดใช้กรรมให้เขาเหล่านี้จนหมดจนสิ้น คุณอธิษฐานมาว่าชาติภพนี้คุณจะใช้กรรมให้หมดหมดกับคนเหล่านี้ ดังนั้นคุณไม่ต้องโอดครวญนะคะ เพราะคุณอธิษฐานลงมาเองนะว่าจะขอใช้กรรมให้จนหมด แล้วมันก็หมดไง คุณต้องรู้สึกดีใจว่าในที่สุดคุณก็ ทำสำเร็จ คุณได้ชดใช้กรรมเหล่านี้จนสำเร็จ คุณสามารถยืนหยัดมาจนได้ถึงทุกวันนี้ จนเป็นผู้เป็นคนได้อยู่ทุกวันนี้ค่ะ ไม่เป็นบ้าเป็นบอไปก็ดีแล้ว คือสภาวะจิตใจยังคงอยู่ได้ที่ถือว่าสุดยอดแล้วล่ะค่ะ เพราะการภาวะจิตใจนี้โดนกระทบกระเทือนมาอย่างหนักหน่วงพอสมควรนะคะ ทั้งจากคนใกล้และไกลตัว ทำร้ายคุณมาหมดเลย ไม่ใช่ทำร้ายเฉพาะจิตใจคุณนะโภคทรัพย์ทุกอย่างเอาหมด เขาเรียกว่า ก็อย่างที่บอกอะผ่านขุมนรกมาทุกด่านแล้วอะ มีอะไรอีกไหมหนึ่งเหรียญมา มันต้องมีสิ่งดีๆนะ The Emperor The Star เห็นไหมว้าว The Empress มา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  โอ้โห The Magician 9เหรียญ อ่ะ3ดาบ <laughs> เอาเป็นว่า คุณ ไม่ต้องไปสนใจอดีตกรรมที่มันผ่านมา เพราะเราจะมองอนาคตต่อจากนี้นับจากเดือนนี้เป็นต้นไปข้างบนเนี่ยมันเป็นวิบากกรรมเก่าของคุณไอ้แถวข้างล่างเนี่ยมันคือสิ่งที่คุณกำลังจะได้มาปาฏิหาริย์ในชีวิต The Magician 1เหรียญ เงิน โชคลาภ ที่คุณจะได้มาตำแหน่งยศศักดิ์ถ้าก่อนหน้านั้น คุณเคยมีตำแหน่งที่ใหญ่โตเคยมีฐานะที่มั่งคั่งแล้วมันล้มละลายไปหรือถูกคนกลั่นแกล้งไปหรือจะอะไรก็แล้วแต่ เตรียมตัวรับมันกลับคืนมา อำนาจ ยศศักดิ์เงินทองความมีชื่อเสียงทุกอย่างที่เคยเป็นของคุณมันจะส่งกลับคืนมาหาคุณ ถ้าคุณเคยเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วหลุดไปคุณก็อาจจะได้กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกคุณเคยเป็นรัฐมนตรีเคยเป็นที่ปรึกษากระทรวงไหนคุณก็อาจจะได้กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะคะ บางคนมีเกณฑ์จะได้เลื่อนยศศักดิ์เลื่อนตำแหน่งขึ้นสู่ระดับปิ้วสูงสุดเลยนะ ระดับเจ้าจากวงอะค่ะ นะระดับนั้นน่ะนั้นน่ะนั่นน่ะค่ะสูงสุดนะ <laughs> คือมันเป็นดวงชะตาของคุณเนาะแม่หมอก็อ่านตามหน้าไพ่หรือบางคนอาจจะได้แต่งงานกับ เจ้าชาย เจ้าหญิงเลื่อนขั้นเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายฟ้าหญิงฟ้าชายหม่อมราชวงศ์หม่อมอะไรก็แล้วแต่นะคะคุณจะได้ขยับฐานะขึ้นตรงนั้นแบบปาฏิหาริย์นะแบบไม่คาดคิด เงินทองไม่ต้องพูดถึงนะ จากความที่คุณมีความรู้สึกว่ามันเหมือนสูญสิ้นทุกอย่าง บอกแล้วไงว่ามันกลับมาคืนสู่คุณเขาเรียกว่าบารมีกลับคืนสู่คุณทั้งหมดหลังจากที่คุณได้รับกรรมหมดสิ้นแล้วอะ ถ้าแม่หมอมองถึงชีวิตคุณนะเป็นเส้นตรงหนึ่งเส้นแล้วก็มีเส้นขีดอยู่ตรงกลางน่ะ มันหมายความว่า เดินทางก่อนหน้านั้นมีแต่ความทุกข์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 มาจนถึงไอ้ขีดตรงกลางเนี่ยจุดเปลี่ยนชีวิตของคุณนะคะเหมือนทำประกันนะเนาะ <laughs> จุดเปลี่ยนชีวิตของคุณจากนี้ไปก็จะมีแต่สุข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 แล้วอะThe Star คุณจะได้เริ่มชีวิตใหม่ ชีวิตใหม่เอี่ยมกิ๊กเลยค่ะ <laughs> ชีวิตที่เหมือนคนตายแล้วเกิดใหม่อะที่คุณไม่คาดคิดว่าคุณจะได้ยศศักดิ์กลับคืนมาคุณจะได้อำนาจกลับคืนมาคุณจะได้เงินก้อนกลับคืนมาคุณจะได้ชื่อเสียงกลับคืนมา คุณไม่เคยคิดถึงตรงนั้นว่าคุณจะมีมันอีกแล้วแต่ มันจะมีกลับเข้ามาหาคุณแต่มีจุดหนึ่งที่จะบอกคุณว่า ในความพลิกผันของคุณครั้งนี้มันเป็นปาฏิหาริย์นะ มันพลิกแบบสุดขั้ว พลิกแบบไม่คาดคิด พลิกแบบมันต้องเปลี่ยนมันถึงจุดเปลี่ยน คุณจะไปอ้อนวอนขอไม่เปลี่ยนก็ไม่ได้นะคะมันอยู่ที่เทพบันดาลที่คุณชะตาของคุณมันถึงแล้วก็คือถึง หรือคุณอาจจะไม่ได้ไปเจอกับ ผู้อุปถัมภ์เจ้านายผู้ใหญ่ ที่เขามีฐานะที่มั่นคง ก็ได้นะคะแล้วมาอุปถัมภ์เรื่องของการงานเรื่องของโชคลาภเรื่องของยศศักดิ์ตำแหน่งคุณได้ หรือ คุณมีเกณฑ์จะได้คู่ครองคนรัก คู่ของคนรักของคุณคนนี้ไม่ธรรมดานะคะเป็นคนที่มียศศักดิ์ใหญ่โตมากมาก มากมากอะ ถ้าเป็นคนทำธุรกิจก็ต้องเป็นคนที่ มีความเกี่ยวข้องกับนักการเมือง ชนชั้นการปกครองระดับสูง พอสมควรนะคะเยอะพอสมควร แล้วเหมือนคนเหล่านี้จะสามารถที่จะดึงธุรกิจของคุณให้มันเฟื่องฟูกลับขึ้นมาใหม่ หรือตัวคุณเองเนี่ยได้เจอกับคนเหล่านี้ ถ้าคุณเป็นผู้ชายเนี่ยคุณก็ได้เจอ The Empress ถ้าคุณได้เป็นผู้หญิงคุณก็ได้เจอ The Emperor คู่ของคุณเป็นคู่เคียงบัลลังก์กันนะคะ แต่ในความสุขความโรแมนติก มันไม่ได้มีอ่ะ <laughs> คนเราเนี่ยมันได้อย่างมันก็เสียอย่างนะ คุณจะมียศศักดิ์มีอำนาจมีเงินทอง มีความร่ำรวยมีชื่อเสียงมีความมั่งคั่งมีคนนับหน้าถือตา แต่ หาคนรักจริงนั้นไม่มี ไม่เป็นไรมั้งไม่ต้องมีคนรักจริงก็ได้ ถ้าคนรักมีคนรักจริงแล้วคุณต้องกินแกบอะแม่หมอว่าไม่ต้องรักดีกว่าเนอะ <laughs> แล้วคุณอยู่อย่างสุขสบายมีอำนาจจะดีกว่าไหมบางคนก็เลือกแบบนั้นนะเลือกที่จะมี อำนาจวาสนามั่งมีเงินทองมีบริวารมีคนรับใช้ทุกอย่าง แต่หาคนจริงใจสามดาบมันไม่มี พูดง่ายๆในชีวิตของคุณคุณมีคู่เคียงบัลลังก์คือคู่ที่โดดเด่นกันทางสังคม ช่วยเหลืออุปถัมภ์มีหน้ามีตากันทางสังคมแต่ในเรื่องของความรัก เขาอาจจะไม่ได้มีคุณคนเดียว คุณอาจจะเป็นเบอร์หนึ่งเขาอาจจะมีเบอร์2เบอร์3เบอร์4เบอร์5เบอร์6ไปจนถึงเบอร์เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคุณต้องทำใจตรงนี้นะคะ ในเรื่องของความรักนะคุณจะต้องปล่อยวางนะคะ นะอันนี้แรนดอมนี้เป็นของใครแม่หมอไม่รู้นะคะแต่ถ้ามันเป็นของคุณแม่หมอเชื่อว่าคุณน่าจะเตรียมพร้อมรับสำหรับในเรื่องของความรักที่มันไม่สุขสมหวังอยู่แล้วเพราะมันเหมือนกับว่า คนก่อนหน้านั้นที่เข้ามาหาคุณมันก็ไม่ได้มีใครจริงใจกับคุณอยู่แล้วหรือเปล่า ดีไม่ดีไอ้คนที่รักคุณบอกรักคุณนอนเคียงข้างคุณอาจจะเป็นผู้ทรยศหักหลังคุณก็ได้ ใครจะไปรู้และนั่นอาจจะทำให้คุณเลือกที่จะไม่เอาความรัก เลือกที่จะ ไม่อยากจะเชื่อใจใคร ก็ช่างมันค่ะ ชีวิตคุณไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของความรักแต่ชีวิตคุณไปโดดเด่นในเรื่องของความมั่งคั่ง ความร่ำรวยนะคะคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้รถหรูรถสปอร์ต บ้าน คฤหาสน์หลังงาม บางคนอาจจะได้วังเลยก็ได้นะคะ บางคนอาจจะถูกหวยเบอร์ใหญ่เลย ถูกหวยแจ็คพอต ก็ได้นะคะชนิดที่ว่า ต่อให้คุณไม่ต้องมียศศักดิ์คุณก็สุขสบาย เหมือนคุณนายเหมือนราชินีได้ สุขภาพเนี่ยคุณจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับต่อมต่างๆในร่างกายเกี่ยวกับสายตาความดันหัวใจกระดูกเส้นเอ็นกล้ามเนื้อนะคะให้ระมัดระวังตรงนี้ ดูซิมีอะไรน่าสนใจอีกไหมตามหน้าไพ่จะบ่งบอกว่า ต่อให้ ในวันนี้คุณมีอำนาจยศศักดิ์ขึ้นมาอย่างใหญ่โตแต่ก็ใช่ว่าคนรอบกายของคุณจะจริงใจกับคุณทุกๆคนอย่างสม่ำเสมอนะเขาเตือนคุณว่า อย่าหลงในอำนาจ อย่าไปเชื่อใจคนจนมากจนเกินไปอย่าไว้ใจคนมากจนเกินไปเพราะรอบข้างของคุณ มันก็มีแต่พวกที่ต้องการอำนาจและเงินทองและผลประโยชน์เช่นเดียวกันนะคะ คือหาคนจริงใจหามิตรแท้ไม่มีแต่อำนาจยศศักดิ์เงินทองชื่อเสียงเกียรติยศนั้นได้มาเต็มร้อย เต็มร้อยสุขภาพ ใครที่อย่างที่บอกว่าใครที่เจ็บป่วย เกี่ยวกับข้างในเกี่ยวกับต่อมต่างๆในร่างกายเนี่ย ในเดือนนี้แม่หมอมองว่าคุณมีเกณฑ์จะเจอยาเจอแพทย์เจอสมุนไพรที่มันได้เจอแบบไม่คาดคิดแต่คุณอาจจะเจอในโลกโซเชียลเจอใน TikTok หรือมีคนส่งหยูกส่งยาอะไรมาให้คุณก็แล้วแต่นะให้คุณได้รักษาร่างกายของคุณบาดแผลของคุณนะให้มันดีขึ้นมาได้นะคะก็เหมือนได้รับชีวิตใหม่ สภาวะทางจิตใจของคุณเนี่ย แม่หมอว่าคุณผ่าน ขุมนรกมาทุกด่านแล้วคุณคงจะมีเกราะสำหรับหุ้มหัวใจคุณเองอยู่แล้วมั้ง <laughs> คือใครจะมาแทงหัวใจคุณคงจะยากแล้วแหละมันคงจะมีเกราะป้องกันที่หนาแน่นพอสมควรที่จะไม่สามารถทำอะไรคุณได้แล้วล่ะนะ อย่างเช่นแม่หมอเป็นต้นแบบนี้ค่ะใครจะแทงหอกแทงอะไรก็มาเถอะค่ะแม่หมอมีเกราะภูมิคุ้มกันค่ะ มันแทงไม่เข้าแล้วแม่หมอเฉยหมดอย่างเงี้ยค่ะ ไม่สนใจในความรักตรงนั้นและคุณก็อาจจะเป็นคนหนึ่งที่อาจจะไม่ได้แสวงหาในเรื่องของความรักอีกแล้วก็เป็นได้นะคะ แต่ในเรื่องของยศศักดิ์อำนาจเงินทอง ชื่อเสียงเกียรติยศคุณจะได้มาเต็มๆอย่าถามแม่หมอนะว่าได้มาแบบไหนไม่รู้เพราะเขาบอกว่ามันได้แบบปุบปับมันได้แบบปาฏิหาริย์อยู่ดีๆคุณจะกลายเป็นเศรษฐีนีอยู่ดีๆคุณก็กลายเป็นมาดาม จะด้วยตัวคุณเองจะด้วยผู้ใหญ่อุปถัมภ์จะด้วยคู่ครองคุณจะด้วยโชควาสนาการถูกลอตเตอรี่ถูกอะไรของคุณแม่หมอไม่รู้มันอาจจะมาได้ทุกทางไงแล้วมันอาจจะมาได้จากการเดินทางของคุณก็ได้ หรืออาจจะเล่นโซเชียลแล้วก็เจอก็ได้แกคือแม่หมอไม่สามารถตอบได้เพราะมันเป็นปาฏิหาริย์ในชีวิตของคุณแต่เอาเป็นว่าตามหน้าไพ่แล้วแม่หมอต้องยินดีกับคุณล่วงหน้านะไม่รู้ว่าไพ่ชุดนี้เป็นของใคร แต่มันต้องมีเจ้าของแหละค่ะเพราะถ้าไม่มีเจ้าของไพ่แม่หมอมันไม่เปิดออกมาอยู่แล้วทุกๆไพ่ที่เปิดออกมามันมีเจ้าของแต่เจ้าของอาจจะไม่ตรงกับทุกๆคน 100% แค่นั้นเอง อาจจะตรงกับคนสัก 20-30% แต่มันต้องมีคนหนึ่งที่ตรง 100% อยู่ตรงเนี้ยค่ะ โอเคนะคะ บางทีคุณอาจจะได้รับตำแหน่งทางการเมืองที่สูงส่งด้วยนะคะ ก็ยินดีกับคุณล่วงหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ